มันจะ smooth ด้วย
ใช่
ลื่นไหล
มันอยู่ลื่นไหลลื่นไหล
<laughs>
กู ถ้ากูอยากได้ลื่นไหลอะกูกูอาจจะต้องอัพแบบ สี่พันพี เลยก็ได้เช่น
อุ้ยอันนั้นเลยเหรอแบบนั้นเลยเหรอ ก็ชัดอยู่นะอันนั้นอะชัด
<laughs> ถ้ามึงมึงควรจะถามว่ามีหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เปิดมีล่ะมันก็จะ
ใช่เย็นมันจะชัดมากเว้ย เจนกูโดนแย่งอะ
อ่ะ
กูโดนแย่งไอ้เจน
จะเล่นไงดูดิฟิวจะเล่นไง
กูโดนกระต่ายแย่งไอ้เจน เจน
สี่หก สี่สิบสี่สิบสี่ด้วยอ่ะ
เจน เท่าไหร่นะ
เวลสิบสี่กับสี่หก
ยิดเคเจน
ว่า
นึกยังไงวันที่แปดวะเจน
วันที่แปดเหรอครับ
เออทำไมนึกนึกยังไงเชนนึกยังไงเชน
อืม
คิดยัง
เอ้ยมีคนสั่งงานด้วยมีคนสั่งงานด้วย
อะไรนะอะไรนะ
คนสั่งงานด้วย
คนสั่งงาน
เออคนเยอะเลย
คนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะ
อ๋อคนนั้น
สั่งงานไม่พอนัดสอบด้วย
โอ้โห
สอบท่อง
สุดยอดเลย
<laughs> เฟี้ยวเลย
เขาคนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พยายามจะเฉยๆกับพวกนี้แล้วนะ
อะไรนะเชน
กับพวกนี้กับพวกแบบเอองานอะไรพวกนี้
เฉยๆเรากูอะ
พยายามจะเฉยๆนะแต่มันก็ก็เฉยๆแหละ
ไป
แต่ในเนี้ย
แต่แต่มันก็จะปวดหัวหน่อย
เออเออ
เออ แล้วบอกครั้งแล้วก็คือจ้างนะฮะ
จ้าง
ใช่เพราะอยู่ดีก็เดี๋ยวมันก็เด้งมาอีกอ่ะคน <laughs> เด้ง
อ๋อเดี๋ยวมันก็เด้งเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเอง
เออ
เออ
มันไม่ใช่คำใช้คำว่าเด้งเดี๋ยวมันต้องเป็นยังไงมันต้องแบบ
เดี๋ยวไม่ก็โผล่มาเองอ่ะ
เออเออใช่ใช่
เออเดี๋ยวมันก็โผล่มาในหัวสมองเราเองไง
อ๋อผมมันให้จ้างไอ้อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
มันก็เหมือนยุงอ่ะนี่แบบอยู่ดีมันมันไม่มียุงเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โผล่มาอะ
ไม่ได้พูดถึงยุงอะพูดถึงแมงสาบเดี๋ยว
เออแมงสาบเออ
เดี๋ยวมันโผล่มาสักพักหนึ่งเดี๋ยวแม่งก็ไปเฮีย
แต่มันกลัว
ฮะ
กลัวกลัวคน
มัน มันไม่ได้กลัว ไอสัตว์มันไม่ได้กลัวคนหรอกคนนะกลัวมันไอ้เฮียโดยเฉพาะกูเนี่ย
ทำไมต้องกลัวแมงสาบด้วยครับ
ก็กูไม่ได้
อ่ะทำไมกลัวทำไมต้องกลัว
ก็กูเกลียดอะไอ้เหี้ย
เอาเท้าอ่ะกระทืบมันเลย
ฮะ
<laughs> เท้าอ่ะ
เจนเจน มึง มึงเคยไหมไอ้เฮียนั่งเล่นเกมอยู่แล้ว
อ่ะ
แล้วมันแตะมันแตะขามึงอะ
เคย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  ใช่ตอนนั้นนั่งเกมอยู่มันอยู่ตรงไอ้ตรงขา
มัน
ขาขาจอขาจอ
เออ
เออมันอยู่เนี่ยเอ้ยอะไรมันดำดำ แล้วคือตั้งหุ่นไว้ด้วยไง
เอออ๋อ
หุ่นตัวดำดำอ่ะ
หุ่นตัวดำๆเนื้อมีแล้ว
เออ
แล้วก็มี <laughs> เนี่ยเชนเชนมีหุ่นเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เออแล้วไม่กระต่ายตรงหน้าจอมันอะไรวะ
เออ
ดูไปดูมาไม่ใช่ไม่ใช่เถอะมันแมงสาบในนี่มั้งในคลิปมั้ง
แมงสาบเชน เชน เชนมันมันเดินอะไม่เท่าไหร่แต่อีเหี้ยแม่งบินอะ ถ้าถ้าแม่งบินเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่แม่งยิ่งกว่าผีอีกอะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไล่นี่ไล่นี่
ตรงไหน
ใต้ดิ่ง
ใต้ดินโอเค
มี basement เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่มี base
โอ้โหไอ้หยาอีล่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 ากับอีเคฟอีล่ากับอีเคฟเออ
Ten seconds. Be advised your drone has located a bomb.
ไม่ได้ให้ตัว ลงเหรอ
อีล่าอีล่าเป็นตัว roam เว้ย
Insertion in five seconds.
เฮ้ย
Proceed to bomb's location and defuse it.
กูไม่รู้มัน roam หรือมันมันไม่ roam หรอกแต่ว่ากูกูเห็นเขาเล่น roam กันบ่อยจนกูเรียกมันว่าตัว roam ไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้า ลืมไอ้เหี้ย อมถอยอมถอย
ไอ้จ้า
ไปแล้วไง
เกือบไปแล้ว ตรงไหนวะตรงไหนตรงไหน
โอ้ย
เพื่อนเรากำลังคืบคาน อุ้ยเอ้า
มันไม่ซ้ำนะมันไม่ซ้ำเพื่อนนะเชน
เดี๋ยวดูให้ดูให้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้มันอยู่ไหนเว้ยแต่มันไม่ซ้ำเพื่อน
มีวะ
อ๋อแม่งตายด้วยไอ้เหี้ย
เลย
หมอ
Four last stop standing.
เดี๋ยวลงใต้ดินนี้ให้ นั่นไงดักวิล่าเออไม่วิล่าเออมันมัน ได้ วิ่งละจังหวะนี้วิ่งเลย
ใครก็ได้เอาโดรนเข้าไป mark หน่อยดิมีไหม
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
เชน defuse อยู่มึง
แย่ละ ได้ได้เดี๋ยวโดนให้
ว่าว่าว่าแจม
You located a bomb.
อ๋อมันน่ามันน่าอยู่กับปีอ่ะ
ฟอส มีมิวอ่ะ เฮ้ยมิวอยู่เยอะแยะเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยฝั่งนู้นโอเคโอเค
ไอ้แจ
โล่งเลยวางนี่นะวางละวางหน่อย
วางเลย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 
เออ
อืมโอเค
อยู่นี่ไอ้
Defuser is online and active.
เหี้ย อู้
Op four eliminated.
กูว่าละ
คิดว่าไงกับการวางเสร็จแล้วก็ <laughs> พลาดพอดี
เป็นไงเชน เป็ดของเราอ่ะ <laughs> ออกกล้องด้วยนะ
เป็ด
น่ารักไหมเป็ดข้างปืนใส่หมวกทหารด้วย
เป็ด ไอเป็ด
ไอเป็ด
เป็นแฟลตดีกว่า A Y M
We need to locate a bomb.
อีคีบคีบ คีบคีบคีบไอสัตว์คีบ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 มันตามกูอยู่มันตามกูอยู่มันตามกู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 ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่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 มันเลิกตามแล้วมันเลิกตามแล้วมันเลิกตามแล้ว
Drone has found a bomb.
มันเลิกแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะบอมอะอ๋ออยู่นี่เอ้ยบัณฑิตบัณฑิตบัณฑิตเหี้ยชิบหายละกี่ตัววะเนี่ยอ้า
อ่า เฮ้ยมิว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 เอื้อ อ้าเอื้อ
Ten seconds.
เจนเจนอ้ามิวอะ
Five seconds to insertion.
เอื้อเอ้ยไอตัวตัวท้ายตัวอะไรไม่รู้อะ
ตัวอะไรวะ น่าจะ เชนตัวอะไรวะ
Proceed to bomb's location and defuse it.
ไม่อยู่ มันอยู่ในเห็นมันอยู่ในเอ่อบีอะกองบีอะ
บัณฑิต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 ตัวสุดท้ายบัณฑิตเว้ย เออกูจำได้กูจำได้มันมันวิ่งมาพอดี
กล้องเหรอกล้องเหรอ เอ้ยเอ้ยมันโอ้ไม่ไหวยีนิ่งทำไมวะ
ของโอมของโอมของโอมยืนนิ่งทำไมวะ ไอ้ตรงนี้มันไม่วางฟอสเว้ย เข้าได้เข้าได้นะเข้าได้นะมีตัวดัก ว้าย
เฮ้ยอะไรวะอะไร อุ้ย อุ้ย ไอเคฟตาย ทำไมเพื่อนเรามันเดินน่ากลัวอย่างวะ ไอ้เนี่ย
เออ
โอเควีล่าตาย
อีล่านะ
ใช่อีล่าอีล่า
เออเออ
อีล่าเจ
เอ้ยเพิ่งเพิ่งตรงนี้ได้ป่าวะได้เด ถอยถอยเลย โอ้โหเคมอใครวะเฮียน่ากลัวชิบหาย
ดูตรงนี้ให้อยู่
เชนกูจ่อยรูนึงละ มันไม่คิดจะวางฟอสเลยเฮ้ยใครมี defuse วางได้เลยนะ
ไม่ใช่
เกินไปวะ วางแล้ววางแล้ว
วางเลยวางเลย
เราดูนอกไทยได้
Defuser is active, protected at all costs.
เจาะหน้ากลัวใช่ไหมเออ
Headshot.
ได้ได้ไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้วมันไม่ดิดมาแล้วบัณฑิตมาแล้ว บัณฑิตมันมาจากทางใต้ดินรอรอเลยรอเลย
รอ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 
เอาเพื่อนแม่งหิวแตก เชนตายยัง
โอ้
นั่นแหละเชนนั่นแหละ
รอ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 มันกู้แล้วยิงปั๊มมัน
รอเรามันเดินมากู้อะเชนแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเชน
ผมดูให้ระเบิดให้นะ
มาแล้วมั้งมาแล้วมั้งน่ะ ชนะ
Bomb defused.
ด้านบนเหรอ
ไม่นั่นเพื่อน ด้านบนนั่นเพื่อนเออ
อ๋อ
เฮ้ยไอเชน ทำไมมึงหัวทุกนัดเลยวะเชน ไป <laughs> ฝึกวิชามาจากที่ไหนนะเชน
เอ้ย เฮ้ยกูไม่ได้ฆ่าเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เออโอมโอมทำไมโอมไม่ได้อะไรเลยวะ
เหมือนเหมือน เหมือนกูยิงโดนนะ <laughs> แต่ทำไมกูไม่ได้ฆ่าวะ
โอมได้ assist ไงเชน
เออว่ะแอซิดสามนี่หว่าเออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอม
โอ้โห
ไม่รู้
โอ้เชนเชนไม่รู้ได้ไง
มึงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
มึงนั่นแหละเชน
มึงเลย
หัดยิงหัว
เออ
มึงไงล่ะกูตลอดเลย
เชี่ยพังไงสัส
หัวคือจุดสำคัญ
แม่
หัวคือจุดสำคัญกูอะไรมาเล่นดีวะเชน กูคิดไม่ออกแล้วเชนเชนอลูนี่อลูนี่
เอา
หมอกูโดนแย่งไง
เอาเอาเอาอาอาลูนีเออร์วงกว้างแบบนี้น่าจะโกนะ
อะไรนะเชน
การวางนะไอ้สกิลอ่ะ
สุริยะนะ
ใช่ใช่เออขว้างนะน่าจะโกง
โกงเดี๋ยวไม่โกงได้ไง
วางตรงที่แปะเลนฟอร์แหละ
เออโอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs> อย่างกว้างแบบนั้นอะเวอร์เกิน
เวอร์เกินเวอร์เกินนะบางทีอะ เจนว่าหมายถึงว่าอันเดียวว่าอันเดียวเล่นฟอ สส่งผลต่อเลนฟอสสองอันใช่ไหม
Secure the bombs.
เออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอ้โห เนี่ยอันอันที่อันที่เอาอันที่ใช่เนี่ยกระจกแต่วางตรงนั้นเหลือมันเริ่ม
Be advised, Op four has found a bomb.
เฮ้ยมันรู้แล้วแน่เลยอ่ะ
โว้ยใครยิงมา
กูยิงเองอะ
เอาไอ้บดออก
ฮะ
ไอ้บด ออกเฉย
Ten seconds left.
ใครออกโบทเราไม่อยู่แล้วโบทไปดู YouTube แล้วมั้ง
เอาไว้ดูยูทูบ
Down to five seconds.
เออ
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
เชน
ว่าว่า
แตกเชนเชนสองกล้อง สองกล้อง คือมุมคือมุมเนี้ยกูยิงหัวมึงแตกได้เลยเชน
อย่า ส่งโดนมา
เฮ้ยตรงไหนวะ เฮ้ยโลไอ้เหี้ย วันเทรดแน่เลย เฮ้ยเพื่อนตายไอ้เหี้ยแบ็คเบียดอ่ะ
โดนทวิต น่าจะมีทวิตด้วย
เฮ้ยมีมีนะมานะมานะ เชนกูได้ยินเสียงบับวายมึงระวังเลย
โอเค
มาแล้วมันมันต้องมาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยแบ็คเบียดไอ้สัตว์เอ้ย
แบบเนี้ยดิ
เชนเชนถูกมาแล้วถูกมาแล้ว โฮโฮโฮ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาห้ามาห้า
อืมกูอยู่ในห้อง
เชนเพื่อนมึงตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ย
The bomb defuser has been successfully deployed.
เอ้ยแม่งวางแล้ว วางหน้าประตูกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตรงหน้าเลย
สวยโอม
Op four, last operator standing.
เชนพัง
ไหนอะ
ลืมลืม
เชนเชนมันปาโดนสุริยะเกตกู ในรู้ในรู้ โหโอมโอมขามึงเกือบขาด
เจอป่ะ
ไม่ทันละ
ระเบิดไหนอะ
มาไม่วางข้างนอก
Defuser located.
ไหนอะ
Protect the bomb. Disable the defuser.
ไม่ทัน
โอ้ไม่เอา
ว้า
Bomb defused.
มันมันตายไปแล้วหรือว่ายัง
ใช่ ยัง
ยัง
เออนี่
ไอ้บิดมันอยู่นี่ไง
เองหาไม่เจอไอ้เหี้ย จบมา
บิดมาแบบนี้
ไปได้หมอต้องเป็นของกู
เล่นอะไรถึงดี
เคน
ฮะ
กลัวขับขันมาเล่นด้วยเฮียโดนลาดสัตว์
ร้อย กด
ทำไมทำไมแม่งรู้ว่ากูจะเอาอะไรทุกอย่างเลยวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ก็หมอนี่ก็ขัน
เออตอนนี้ก็ขับขันกูจะเอาขับขันมึงก็เอาขับขันรอบแรกกูจะเอาฟิวมึงก็เอาฟิวไอ้เหี้ยตายแล้ว
Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, bomb location has been compromised.
มีคนวางแล้วโอเค
Ten seconds. Be advised, Op four has found a bomb. Five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
คือเลนฟอนต์ไม่มีใครวางเลยอะ <laughs> กะกะให้มันเจาะได้ทุกทางเลย โอ้ยเฮียบิด เออ เอ้ามีอีกตัวหนึ่งอยู่อยู่อยู่ในบอมเว้ยกูไม่ได้ดูไม่สังเกตกูนึกว่ามีบิดตัวเดียวกูจะอ้อมไปตุยหลังมันซะหน่อย
ตอนไหนอ่ะ
เจน
ว่า
เป็น อี เค ป่ะ
ใช่แล้วล่ะ
เจนไปตุยหลังมันดิเจน เดินอ้อมมาอ้อมลงไปเลย
ไม่รู้ละ
อ้อมลงไปตุยหลังมันนะเชน
ทางนี้น่าจะไม่ปลอดภัย
ที่
ได้เวลา
เออเหรอ เอ้าส่งบก
Bomb defuser in place.
เรียบร้อยพัง
One Op four remaining. Defuser located. Disable it.
เชื่อ
One friendly
อุ้ยโอ้โห
แบ็คเบียด
operator remaining.
อยู่ไหนอ่ะ
ตรง หลังมึง
โอ้ ไม่พอ
Mission failed. All friendlies were eliminated.
<laughs> ตรง หลังมึง
เลย
<laughs> เนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยรูเนี่ย ตตตตตตายฮะโอม
ชิลเลยมันบอก
จิวเดไอ้เหี้ย
ตายแล้วไม่บอกเลยเนี่ย
บ๊ายบาย ฮะ ไม่รู้อ่ะมัน
เออ
มันไม่รู้ไม่รู้มุม
ครับขังเนี่ยต้องรีบเข้าเนี่ย
มุมมันไม่เหมือนกัน
เฮ้ยกลัวขับขันละตานี้ไอ้เหี้ย
รีบเข้าเนี่ย รีบเข้าโอเคกู
โอมแตก
อืมนี่ไงดิ
ในตัวที่มี มันจะดีขึ้น
ได้ไงวะโอม
อ่ะ ไปถึงกันแล้วอ่ะ
นี่แหละวันหน้า มิวต้องนอนไวละ
ทำไมวะเชน
ตรงนี้ไปเรียนเนี่ย
ฮะวันนี้วัน
อ่ะอืม
วันนี้วันนี้วันเสาร์นะเชน
ไม่ไม่นอน นอนกันนะนอน
อ๋อฝึกนอน
นอนดีกว่า
นอนได้
เออ จะได้ชิน
เชน
ว่า
ให้ตายไงมันก็ไม่ชินหรอกเว้ย
Secure the area.
เออไม่ชินหรอก
Keep the bombs protected.
อืมมันต้องชิงมันต้องฝึกนอนตั้งแต่หนึ่งที่ก่อนแล้ว
อีซี่
เออมึงมึงมึงต้องฝึกนอนตั้งแต่หนึ่งอาทิตย์ก่อนแล้วเชน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ผมไม่ทันแล้วแหละ
เออ
<laughs> เออได้เดินมาเลยเหรอได้เดินเลยไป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 เลย
แม่ง ในห้องเดิมไอ้ เหี้ยแพ้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
Four located a bomb.
แพ้
เนี่ยเราแค่ประมาท
แพ้
อ๋อแล้วแค่ประมาท ประมาทไม่มีใครวางเลนฟอร์ส
เราไม่ได้ติไอ้นั่นเลย เออ
แพ้ละ
แพ้ละเชนแพ้ละ
เอ้า
Ten seconds.
เชนแม่งโอ้โห
เราโดนไปแก แพ้ไม่แพ้
Five seconds to insertion. Bomb located by Op four.
ปุ้งแตก
เดี๋ยวแม่งบุกมาอีกทางหนึ่งไอ้เหี้ย
เอ้า
เชน
ทางเดิมเลยสองคน
อะไรนี่เชนเฮ้ย
ไม่ได้สองนี่ ดูกล้องให้ เออตรงนี้ตรงนี้สามสาม
โอ้เหี้ยมาแล้วนี่หว่า นี่
ร้อยข้อมือ
ก็อตโฮไอ้เหี้ย
นี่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 เดี๋ยวบังให้นี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นี่นี่
โอ้โหเหี้ยหมอกนี่ว่ะ
นี่
บิดบิดพ่อมึงเหอะเหี้ย
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นกล้องให้ มีแบ็คเวียมีแบ็คเวีย มาให้มาให้อยู่มาให้อยู่ เดี๋ยวเราได้
ไม่โดนเลย
ร้อยมีกล้องแต่นะดูไม่ได้นะ เหลือสองเหลือสอง เหลือวิทย์กับ
เหลือหนึ่ง
เรียบร้อย
Four last
กูก็ว่าอะไรดำๆไอ้เหี้ย
หนึ่งเหลือ อยู่มันอยู่ข้างล่างแหละอยู่ข้างล่าง น่าจะแอบมุมมันแหละ
จะแอบมุมเรากูอะ
ร้อย
Op four eliminated. Mission success.
ดี อืม
ตกใจไอ้เหี้ย
ไม่เหรอ
เฮ้ย
หมวกขอ